ที่นี่นะครับมีร้านอาหารมากกว่า สามสิบ ร้าน แต่ละร้านรสชาติดี มีที่จอดรถสะดวกสบาย และที่สำคัญร้อยเดียวกินได้หมดทุกร้านและอร่อยด้วย สามสิบ กว่าร้านเลยนะครับ และแต่ละร้านก็คือราคาถูกมาก แกงเนื้อ รสชาติโคตรถึงเครื่อง หมูทอด เฮ้ย เขามีมันไก่ให้ตักฟรีด้วยอ่ะ แต่ก่อนไม่มีนะ ขออนุญาตนะครับ ตักได้เลยเนาะ แล้วก็ ตักเครื่องน้ำจิ้มใส่เยอะๆ อืม ดูความน่ากิน นะครับ สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับกันทัวร์เดอะ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณรามคำแหงนะครับ จะมากินร้านอาหารนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่เราไม่ได้รีวิวกันมานาน อร่อยฟินกินไม่เกินร้อยนะครับผม ตอนนี้นะครับมันเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่นะครับ มันอยู่บริเวณย่านรามคำแหงพระรามเก้านี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือในบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง วันนี้จะพามารีวิวโรงอาหารโรงอาหารหนึ่ง ซึ่งเปิดให้คนนอกเข้ามากินได้ และคนนอกก็เข้ามากินกันเยอะด้วย โรงอาหารนี้ก็คือโรงอาหารนพมาศมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงอาหารจะอร่อยเด็ดแค่ไหนร้อยเดียวจะอิ่มได้แค่ไหนนะครับ ต้องมาดูกัน มีคนที่เคยเรียนจบรามเนี่ยเขาแนะนำผมมาบอกว่าเฮ้ยมาลองกินที่นี่ดูสิ อาหารอร่อยมากเลยนะร้อยเดียวยังไงก็เอาอยู่รสชาติดีด้วย แถมที่จอดรถก็เพียบเลยเนี่ยดูสิ นี่นี่นี่เห็นปะแล้วเราก็ถึงบริเวณหน้าโรงอาหารแล้วนะครับผม อันนี้คือโรงอาหารอาคารนพมาศนะครับ ที่นี่คนนอกสามารถเข้าได้นะครับ ก็จะมีทั้งนักศึกษานะครับ บุคลากรของที่นี่แล้วก็คนทั่วๆไป โดยที่นี่นะครับเขาก็จะมีร้านอาหารมากกว่า สามสิบ ร้านด้วยกัน มี สอง ชั้นนะ มีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง บางร้านก็มีบริการสั่งไรเดอร์ได้ด้วย อ่า นี่เรามาถึงแล้ว นะครับ มีหมดเลย จะก๋วยจั๊บน้ำข้นข้าวแกงนะครับ ทุกอย่างมีหมดนะฮะอาหารตามสั่งขนมหวาน มีน้องๆนักศึกษาเพียบเลย เป็นอาหารตายต่างหาก <laughs> อ่าอันนี้คือโซนที่หนึ่งนะครับ โซนที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโซนที่หนึ่งก็ประมาณเกือบยี่สิบล้านแล้วนะครับ มาดูโซนที่สองกันต่อนะครับ ก็นี่ ลูกชิ้น นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เฉพาะข้าวราดแกงเนี่ยก็มีประมาณ ห้าหก ร้านแล้วนะอ่าอันนี้โซนที่สอง โดยที่นี่เราก็ สามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องแลกคูปองใดๆนะครับแลกเงินสดหรือจะสแกนจ่ายก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ policy ของแต่ละร้านนะ อันนี้ก็จะเป็นแค่บริเวณชั้นหนึ่งชั้นเดียวนะครับ ขึ้นไปชั้นสองก็จะมีร้านอาหารอื่นๆอีกมากมายนะครับ สามสิบ กว่าร้านเลยนะครับ และแต่ละร้านก็คือราคาถูกมาก เบื้องต้นผมจะพาไปดู ร้านที่ผมชอบกินแล้วกันนะครับโดยจะมีสามร้านที่ผมมาทีไรก็กินประจำนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งร้านนะครับที่จะซื้อกลับบ้านนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นสี่ร้านแนะนำโดยผมนะแต่ไม่ได้แปลว่าร้านอื่นไม่อร่อยร้านอื่นก็อร่อย โอเคก็มาถึงร้านแรกกันแล้วนะครับนี่ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในร้านที่สมัยก่อนผมกินบ่อยนะข้าวแกงครัวเมืองใต้มรามหนึ่งนะครับราคาอาหารนะฮะข้าวราดแกงสองอย่างสี่สิบนะครับพวกพิเศษก็คือจะสูงสุดหกสิบนะครับพวกพิเศษก็จะเป็นอย่างพวกเนื้อนะครับพวกซี่โครงนี่ผมจะบอกว่าผมอาจจะชอบกินแกงเนื้อของร้านนี้วันนี้มีแกงเนื้อไหมจ๊ะ โอเคเดี๋ยวรอแกงเนื้อแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาข้าวราดแกงเนื้อแล้วก็ หมูสามชั้นทอดนี่แกงเนื้อมาพอดี สแกนจ่ายได้ไหมครับ อ่าโอเคสแกนจ่ายได้ปกตินะครับเห็นไหม โอเค อันนี้ก็คือกับข้าวทั่วๆไปของร้านนี้นะครับพวกต้มยำขาหมูพะโล้ซี่โครงคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งต่างๆแกงเผ็ดนะฮะอันนี้แกงเนื้อที่ผมชอบเลยนะคือนี่ ผักสดฟรีผักเหนาะนะฮะน้ำพริกกะปินะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับเอามะเขือหน่อย ชึบ น้ำพริกกะปิ อ่ะมาแล้วครับร้านแรกนะข้าวแกงจากครัวเมืองใต้นะครับก็จะมีแกงเนื้อมีหมูทอดนะครับแล้วก็ผักสดฟรีหน้านี่มะเขือนะฮะ อืม น้ำพริกกะปิที่นี่เผ็ดนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าแถวมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยคนใต้อยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาหารใต้ของที่เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ารสชาติโคตรถึงเครื่อง แกงเนื้อ อืม อืม หมูทอด อืม จานเนี้ยห้าสิบก็จริงแต่ปริมาณไม่น้อยนะแต่ที่ผมบอกนะถ้าคุณไม่ได้สั่งพวกเนื้อหรือซี่โครงหมูอะไรพวกนี้ครับมันก็จะราคาถูกกว่านี้มันขึ้นอยู่กับที่คุณสั่งด้วยเพราะมันเริ่มต้นสี่สิบจานนี้ห้าสิบนะฮะ เหงื่อออกเลย เผ็ดหูดับไป เวลาเรากินหมดแล้วนะครับเราต้องเอาจานไปเก็บนะเพราะว่าที่นี่คือโรงอาหารมหาลัยนะครับเก็บจานหน่อยครับขอบคุณครับ นี่นะครับเขาจะมีพนักงานคอยคัดแยกให้มากินที่นี่ก็ต้องเก็บจานด้วย ร้านนี้เลยแล้วกันนะฮะดับความเผ็ด ยี่สิบเอ็ดร้านข้าวขาหมูนะฮะต้มเลือดตือฮวนข้าวหมูย่างคากิข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบกินที่นี่ผมจะสั่งข้าวหมูกรอบนะฮะก็เป็นข้าวหมูกรอบธรรมดาที่ปริมาณไม่ธรรมดาขอถ่ายหน่อยนะครับ ข้าวหมูกรอบครับ ธรรมดา สี่สิบบาท ที่สำคัญเลยคือที่นี่น้ำซุปตักเองได้เลย อ่ะจ่ายเงินก่อน สี่สิบบาทดูดีอยู่นะ จานนี้ก็คือข้าวหมูกรอบธรรมดาสี่สิบนะฮะอย่างที่ผมบอกนะนี่คือธรรมดาไม่ใช่พิเศษนะครับปริมาณก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่อะนะหมูกรอบหมูกรอบให้ดูหนังด้วย หนังเห็นหนังปะ อ่ะ ฟังเสียงความกรอบกัน <laughs> น้ำราดเขาเนี่ยอร่อยนะทำไปเล่นไป หอมเครื่องเทศนะฮะ หวานแหละแต่ไม่ได้หวานมาก กินกับข้าว น้ำซุปตักได้ฟรีนะครับ น้ำซุปก็ดี ข้าวหมูกรอบเนี่ย สี่สิบบาทเดี๋ยวนี้หากินยากมากเลยนะ แล้วบางทีหากินได้มีหมูกรอบสามชิ้นนะคุณนึกออกไหมแต่เนี่ยคือหมูกรอบเขาแบบก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่นะ ผมมากินร้านนี้ครั้งสุดท้ายได้ประมาณสามปีที่แล้ว สามปีที่แล้วสามห้าบาทเอง ขึ้นมาห้าบาทแต่ก็ถือว่าถูกอยู่ดีถ้าเทียบกับร้านอื่นนะฮะ หมูกรอบ มีไข่ต้มให้ครึ่งซี่ ข้าวเขาจะไม่ได้เป็นข้าวหอมมะลินะจะเป็นข้าวเสาไข่แข็งๆร่วนๆหน่อยนะครับซึ่งดีแล้วนะฮะถ้ากินกับน้ำราดหมูแดงเนี่ยผมว่าข้าวมันต้องแข็งนิดนึง ในสี่สิบบาทมีกุนเชียงให้ด้วยนะ ดูหน้าตาหมูกรอบอีกทีหนึ่ง ไป มีไชเท้าให้ด้วยนะน้ำซุป กลมกล่อมนะฮะซุปไม่พอไปขอเติมได้นะ ถ้าเป็นรุ่นพี่ผมคนหนึ่งอะนะฮะที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง ใส่แว่นสวยๆนะฮะเขาจะบอกว่ามันคือคอลลาเจน อืม พี่เกียอะไร สรุปสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับร้านนี้แล้วกันอย่างแรกเลยคือหมูกรอบหมูกรอบกรอบมาก นะฮะเติมซุปฟรีข้าวร่วนหน่อยนะฮะแข็งนิดนึงแต่ว่าก็โอเคน้ำราดไม่ได้หวานเจื้อยมีความหอมสี่สิบบาทนะฮะได้ปริมาณขนาดนี้ยังนึกไม่ออกว่าถ้าไม่ใช่ที่นี่จะไปหากินได้ที่ไหนนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับร้านที่สองนะครับที่ผมกินบ่อย ยี่สิบเอ็ดร้านขาหมูหมูแดงหมูกรอบนะครับผมอ่ะกลับเลยได้ปะ ร้านแรกห้าสิบเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไปมันก็อิ่มแล้วปะเออปริมาณมันไม่น้อยจานเดียวบางคนมันก็ทำให้คนอิ่มได้เลยนะเพราะปริมาณมันไม่น้อยแล้วนี่ผมกินไปสองจานแล้วอะ ยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับคือผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักกินจุอะยังไงสองจานอะร้อยบาทเนี่ยที่กินกันเนี่ยมันอิ่มแน่ๆเดี๋ยวเราจะไปเก็บเพิ่มอีกสองร้านนะครับตามที่สัญญาเอาไว้ว่าเราจะแนะนำทั้งหมดสี่ร้านไปแล้วเราไปดูอีกร้านหนึ่งกันเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งรู้เว้ยว่าที่โรงอาหารเนี่ยแต่เดิมอะมันมีชั้นสองใช่ปะแล้วชั้นสองมันก็จะมีร้านอาหารด้วยแต่ตอนเนี้ยชั้นสองผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดปรับปรุงหรือว่าปิดทำอะไรนะตอนเนี้ยมันเข้าไม่ได้เนี่ยดูสิเห็นปะเขามีแผงกั้นไม่ให้เข้างั้นเราไปดูร้านถัดไปกันเลยนะฮะที่ผมจะพาไปกินต้องบอกว่าถ้ามาในย่านเนี่ยนะฮะย่านรามคำแหงเนี่ยย่านเนี่ยมุสลิมเยอะถูกไหมนะฮะหนึ่งในเมนูที่ เป็นอาหารมุสลิม ข้าวหมกไก่ และวันนี้ก็จะมากินที่นี่ต่อนะครับกับยูซุปข้าวหมกไก่จริงๆต้องบอกว่าข้าวหมกไก่ของเขาเนี่ยมีทั้งข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ทอดข้าวหมกไก่อบอะไรทั้งหมดเลยแต่วันนี้เราเอา simple simple แล้วกันก็ข้าวหมกไก่ธรรมดานะฮะข้าวหมกไก่ธรรมดาของที่นี่จะอยู่ที่สี่สิบบาทหมกไก่ทอดก็สี่สิบถ้าเป็นข้าวหมกเนื้อจะห้าสิบโอเคครับเอาข้าวหมกไก่หนึ่งจาน นี่ดูหอมๆเลยข้าวมันก็มีนะอย่างที่ผมบอกมีไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างก็มีปลาด้วยเดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้มากินนานแล้วเหมือนกันเนาะขอโทษนะครับอันนี้คือปริมาณสี่สิบบาทใช่ไหม ผมขอข้าวน้อยๆหน่อยได้ไหม กินไม่ไหวแล้วเนี่ยร้านที่สามแล้ว <laughs> คุณดูดิว่าสี่สิบบาทมันได้ข้าวขนาดนี้คือข้าวกินได้สองคนนะถ้าเพิ่มไก่หนึ่งชิ้นกี่บาทครับ เพิ่มไก่หนึ่งชิ้นสิบห้าแสดงว่าปริมาณข้าวเมื่อกี้นะฮะถ้าเพิ่มไก่อีกหนึ่งชิ้นเนี่ยผมจะบอกว่าผู้หญิงกินน้อยๆอ่ะสองคนกินได้เลยนะฮะก็คือห้าสิบห้าบาทถูกไหมครับเออนั่นแหละนะก็จัดมาเลยครับเท่านี้พอละอันนี้คือเอาข้าวออกแล้ว <laughs> โอเคเท่านี้แหละครับไม่เป็นไรครับ ซุปก็ตักฟรีนะฮะเหมือนกันนี่ นี่ โอ้ยผมเจอไตไก่ด้วยแหละของโปรดผมเลยอ่ะ ซุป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 ชึบ ปกติอะถ้ามาถ้ามาเร็วกว่านี้ตอนนี้ประมาณบ่ายสองเนาะถ้ามาเร็วกว่านี้บางทีก็จะมีโครงไก่ให้ตักด้วยนะครับเฮ้ย เขามีมันไก่ให้ตักฟรีด้วยอะแต่ก่อนไม่มีนะอ่ะอันนี้น้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มไก่ย่างน้ำจิ้มข้าวหมกน้ำจิ้มไก่ต้มน้ำจิ้มไก่ทอดนะครับครบเซตนะ ในเมื่อมีมันไก่ให้ตักฟรีนะครับแม้ว่าเราจะอิ่มแล้วก็ตามขออนุญาตนะครับตักได้เลยเนาะ แล้วก็ ชึบ ข้าวหมกไก่ธรรมดาที่ผมขอข้าวเขาน้อย แล้วคุณดูเขาให้ผมมา ข้าวนี่คือแบบ อย่างหนึ่งเลยนะคือผมชอบข้าวที่นี่คือข้าวเขาร่วนหอม มีความหนึบนิดนึงด้วย มันไก่ทอด ไม่ได้กรอบมากไม่กรอบเหมือนที่คิด ไก่ที่อยู่ในข้าวหมก อืม นุ่มหอม อ่ะ เกลี่ยน้ำจิ้มมานะ อืม แล้วคุณดูหอมเจียวที่เขาให้มา หอมเจียวดีมากมากมาก สุกก็เติมไม่อัน ไก่ อืม นุ่มจนเปื่อย น้ำจิ้มเขาเนี่ยจะเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็หอมพวกเครื่องกระเทียมพวกเครื่องอะไรพวกนี้แล้วก็ตัดด้วยหวาน จากที่กินมานะร้านข้าวหมกไก่หลายๆร้านเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีความหวานในน้ำจิ้มอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเฮ้ย อยากได้น้ำจิ้มไม่หวานส่วนตัวแล้วยังหาไม่ค่อยเจอนะครับหรืออาจจะ ไม่เจอเลยก็ได้เอาตรงๆผมนึกไม่ออกนะว่าน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ร้านไหนที่มันไม่มีหวานนะครับแต่อย่างน้อยนะฮะร้านเนี่ยคือเปรี้ยวนำนะครับหอมกระเทียมแล้วก็มีหวานตามนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน อืม แตงกวานี่ก็ให้มาอย่างดีเลยนะ ตักเครื่องน้ำจิ้มใส่เยอะๆ อืม อืม ไม่ไหว ยอมแพ้เหลือข้าวนะครับไก่หมด ไม่ไหวจริงให้เยอะมากคือผมมองว่าถ้าเพิ่มไก่อีกหนึ่งชิ้นสิบห้าบาทใช่ไหมเป็นน่องนะครับผู้ชายกินจุอย่างผมก็น่าจะอิ่มอะในแค่จานเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่กินน้อยๆนะครับหนึ่งจานน่าจะแบ่งได้สองคนประมาณนี้แล้วกันสำหรับร้านยูซุปข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่อิ่มเว้ย โอเคและร้านสุดท้ายนะครับผมแต่ไม่ท้ายสุดนะเพราะต้องบอกว่ามันมีตั้งสามสิบร้านนะฮะมาถึงแล้วกล้วยปิ้งสีไทยต้องบอกว่ากล้วยปิ้งที่เนี่ยนะนี่ไม้ละยี่สิบอีกอย่างนึงที่ผมแนะนำคือมันทิพย์นะครับสี่ลูกสิบบาทอ่ะผมให้ดูหน้าตากล้วยปิ้งก่อน หน้าตาน่ากินปะ ดูดีไหมและนี่คือน้ำราดของเขา โคตรน่ากินและนี่คือมันทิพย์อันนี้คืออร่อยเพลินกินแล้วหยุดไม่ได้เลยเอาเป็นกล้วยปิ้งสี่ไม้แล้วก็มันทิพย์มันทิพย์แปดลูกนะฮะจะเป็นร้อยหนึ่งพอดีนะครับผม ใส่จานก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่ถุงกลับบ้านได้ครับผมอ่ะ อ่ะมาสุดท้ายละ กล้วยปิ้งและมันทิพย์นะครับของสีไทยนะฮะแบรนด์สีไทยนะครับชื่อร้านก็คือสี่สิบแปดกล้วยปิ้งสีไทยสี่สิบแปดคือ เลขล็อกของร้านนะนะเข้าใจว่าอย่างนั้นมันทิพย์มันทิพย์มันทิพย์มันจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะฮะนี่ มันรสชาติที่แบบหวานมันอ่ะเออมันหวานมันอ่ะมันไม่ได้หวานแหลมอ่ะอร่อยอ่ะ สี่ลูกสิบบาทคือกินโคตรเพลินเลยยี่สิบบาทได้หนึ่งจาน เนี่ยกินแล้วหยุดไม่ได้ กะว่าจะกินแค่ลูกเดียวเนี่ย ดูความน่ากิน หวานหอมละมุน สุดยอด ตัวน้ำราดเขาเนี่ยจะมีความเค็มๆมาตัดนิดนึงด้วยนะครับพอมันมีความเค็มอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ากินได้เยอะกินได้ไม่เลี่ยนมากแต่ยังไงก็ตามมันก็หวานอยู่ดีนะครับเพราะมันคือของหวานนะเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโรงอาหารนพมาศมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะก็ขอสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยคือมันเป็นโรงอาหารที่มีร้านอาหารมากกว่าสามสิบร้านนะครับผมอาหารราคาถูกสะพรึงหลายๆร้านอร่อยและรสชาติดีนะครับผมสี่ร้านนี้คือสี่ร้านที่ผมกินแล้วชอบนะครับแล้วก็กินค่อนข้างบ่อยแล้วกันสมัยที่ทำงานอยู่แถวนี้นะครับโรงอาหารนพมาศนะครับเปิดทุกวันนะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกร้านจะเปิดนะบางร้านก็ปิดวันหยุดวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่ร้านแล้วกันนะครับถ้าคุณสะดวกมาวันไหนคุณมีร้านไหนคุณก็กินได้เลยไม่ต้องกินตามผมก็ได้นะครับการจอดรถนะครับก็ ถ้าสมมติว่าปักหมุดใน Google นะครับมาที่โรงอาหารนพมาศเนี่ยตรงเส้นทางถนนระหว่างทางมาเนี่ยมันจะมีที่จอดรถรายล้อมอยู่รอบข้างอยู่แล้วว่างตรงไหนคุณก็จอดตรงนั้นก็เดี๋ยวซื้ออาหารกลับไปกินที่บ้านต่อนะครับหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เราทั่วเลย channel หรือพรุ่งนี้เขาเลยไปกันครับไปละบ๊ายบายสรุปนะครับผลประกอบการวันนี้อร่อยฟินกินไม่เกินร้อยแต่วันนี้จ่ายไปทั้งหมดสี่ร้อยพร้อมได้กลับบ้านชุดใหญ่ เย้